สวัสดีครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดระบาดช่วงนี้นะครับ ก็ผมก็มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นภาษาไทย 100%แล้วนะครับ พัฒนาเสร็จมาเนี่ย ไม่กี่วันนี้นะครับ ก็อยากจะมาแนะนำให้ลองโหลดมาใช้งานกันดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาไทย 100%เลยนะครับ พัฒนาโดยคนไทยนะข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ถือว่าครบถ้วนเลยนะครับแอปพลิเคชัน Card to You นะครับ ในวันแรกที่แอปพลิเคชันตัวนี้ออกมาจริงๆก็มีทั้ง Android และ iOS นะครับ แต่ว่าวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยเจ็ดเมษายนเนี่ยผมไม่รู้ว่าลิงก์ของ Android อ่ะมันหายไปจาก Play Store นะครับ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เขาเอาลิงก์ Android มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเอามาแปะให้ใต้คลิปวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแอปพลิเคชันตัวนี้กันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่ ครอบคลุมการทำงานหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกาศรัฐบาลนะครับ ไฮไลท์ข่าวประจำวันนะฮะตรวจสอบข่าวปลอมนะครับ แล้วก็ประกาศจากหน่วยงานภาครัฐแสดงจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับของประเทศไทยแล้วก็ของทั่วโลกนะครับ ดูพื้นที่เสี่ยงนะครับจดบันทึกการเดินทางได้ แล้วก็พวกเบอร์สายด่วนต่างๆโรงพยาบาลที่รับตรวจเชื้อโควิดต่างๆนะครับก็สามารถดูได้จากแอปพลิเคชันนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับ ก็ ถือว่า ทำงานได้ครอบคลุมเลย ตรงนี้นะสำคัญมากนะครับก็คือการ ให้ตำแหน่งนะฮะอนุญาต ในระหว่างใช้งานแอปนะฮะ ให้เลือกตัวนี้ไว้นะฮะจะได้ไม่เปลืองแบตเตอรี่นะฮะให้มันใช้ จี พี เอส เฉพาะตอนที่เราเปิดแอปพลิเคชันก็พอนะฮะตรงนี้นะฮะมันเป็นปุ่มสีเทาอยู่นะครับ มันจะผ่านไปไม่ได้ เราจะต้องทำการกด ตกลงนะครับ เข้าไปข้างในก่อนนะครับอ่าเลื่อนลงมาด้านล่างนะนี่ก็จะมีการ sign on สาม แบบนะครับไอ้นะฮะผมใช้ Facebook แล้วกันเพราะว่าผมเคยลงทะเบียนไปแล้วนะฮะการเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะต้องมีการกรอกเบอร์โทรศัพท์ อะไรพวกนี้นะครับ เพิ่มเติมก็ไม่เป็นไรครับแอปตัวนี้ปลอดภัยนะครับ นี่ผมก็กรอกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากด log on ด้วย Facebook เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคดำเนินการต่อนะครับ อ่ะตรงนี้มันผมเคย log on ค้างไว้นะ ผมก็กด keep ถ้าใครขึ้นหน้านี้มาก็กด keep ไปก็ได้นะครับ เพราะว่า log on อยู่ที่อื่นอยู่แล้วนะครับใน Android ผมก็เข้า Facebook ไว้ในโทรศัพท์เครื่องอื่นนะฮะหรือในคอมพิวเตอร์ผมก็เข้า Facebook อยู่โอเค อันนี้แนะนำให้กดอนุญาตไว้นะครับ เวลาที่มันมี ข้อมูลอะไรเข้ามาแจ้งเตือนเนี่ย โทรศัพท์เราจะได้แจ้งเตือนนะฮะหลังจากนั้นอะไรนะฮะถ้าเรากดเข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็กดติดตามเรื่อง Covid19 ไว้นะครับ เข้ามาเนี่ยมันจะเห็นเด่นเลยนะฮะพอดีผมกดติดตามไว้แล้วเวลาผม log on เข้ามาเนี่ยมันก็เลยจะขึ้นหน้านี้นะฮะวิธีที่จะเข้าไปใช้งานนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ตัว รูปโปรไฟล์เราเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเฉพาะ อันที่สำคัญนะฮะประกาศรัฐบาลเนี่ยก็แน่นอนนะครับ อยากรู้ว่ารัฐบาลมีอัปเดตแล้วมานะฮะกดเข้ามาดูกดเข้าไปดูข่าวแต่ละอันได้นะฮะแล้วก็ไฮไลท์ข่าวประจำวันนะครับ ก็สามารถกดดูได้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะฮะ แล้วแอปตัวนี้สามารถดูข่าวย้อนหลังได้ด้วยนะเห็นไหมครับวันนี้วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยเจ็ดเมษายนนะฮะสมมติว่าผมจะไล่ไปดูของเมื่อวานนะผมก็แตะมาที่วันที่หกนะครับที่มันจะเป็นสีเอ่อม่วงๆแดงๆเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะก็จะเป็นข่าวของวันที่หกนะครับสามารถกด ย้อนดูย้อนหลังได้นะครับเผื่อใครมาอ่านตามทีหลังหรือว่าอ่านแต่ละวันไม่หมดนะฮะอ่าแล้วก็สามารถกดเข้ามาดูข่าวตรงนี้ได้นะฮะประกาศจากหน่วยงานภาครัฐนะครับก็มาดูว่าเออเขามี ประกาศอะไรเพิ่มกันมาบ้างนะฮะแล้วก็นั่งอ่านข่าวดูนะครับอันนี้น่าสำคัญมากนะครับเพราะว่ามันมีกลุ่มมิจฉาชีพนะฮะหรือว่าคนที่น่าจะมีความผิดปกติทางจิตใจอะไรสักอย่างชอบสร้างข่าวปลอมมานะครับผมไม่รู้ว่าสร้างมาเพื่ออะไรนะครับเราสามารถเอามาตรวจสอบได้จากตรวจสอบข่าวปลอมนะครับตรงหน้านี้นะฮะสามารถทำการค้นหาข่าวปลอมนะครับหรือว่าถ้าไม่รู้จะค้นอะไรก็ไล่เลื่อนดูนะครับบางครั้งเนี่ยมันอาจจะแบบเอ้ยผ่านหูผ่านตาไปนะครับว่าเราเคยดูนะครับบางทีข่าวมันเป็นแบบบิดเบือนเนาะ ไม่รู้ว่าจะเอาเรตติ้งตรงนี้ไปเพื่ออะไรนะฮะหากินกับความเดือดร้อนของผู้คนเนี่ยบาปนะครับนี่นะฮะอ่านี่นะฮะจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับตรงนี้ก็เข้ามาเนี่ยก็ไม่ต้องไปตามจากเว็บไซต์อื่นดูจากที่นี่ที่เดียวเลยนะฮะก็เป็นปัจจุบันนะครับตรงนี้สามารถไล่ดูของประเทศไทยนะครับแล้วเข้าดูทั่วโลกได้นะครับนี่นะฮะ ก็จะ ไล่ดูได้สะดวกนะครับตรงนี้พื้นที่เสี่ยงเนี่ยเรากดเข้าไปเราก็จะเห็นบริเวณนะครับที่เราอยู่นะครับ เราสามารถซูมเข้าซูมออกแผนที่ได้นะฮะแต่นี้อาจจะไม่ได้กดให้เข้าไปดูนะฮะเพราะว่ามันมีข้อมูลส่วนตัวนะครับพื้นที่พิกัด จี พี เอส อะไรที่ผม ใช้งานอยู่เนี่ยนะฮะถ้ากดเข้าไปเราก็จะเห็นนะฮะมันจะมี สิ่งต่างๆนะฮะให้เราดูนะฮะว่าบริเวณที่เราอยู่ใกล้เคียงเนี่ยมีใครมีสถานที่ไหนนะครับที่คนที่เขาป่วยเป็นโรค โควิด สิบเก้า เนี่ยเคยมาใช้บริการบ้างนะครับใครจะต้องกักตัวอะไรพวกนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูที่พื้นที่เสี่ยงได้นะฮะแล้วก็ถ้าเราจะจดบันทึกการเดินทางเราก็กดเข้าไปนะครับเรื่องของการเดินทางถ้าเราสงสัยว่าเอ๊ะเราป่วยเป็นโควิดหรือเปล่านะครับเราสามารถกดประเมินความเสี่ยง เข้ามาดูได้นะฮะตรงนี้ก็จะลิงก์ไปที่ของ โรงพยาบาลราชวิถีนะฮะก็กดเข้าไปทำแบบสอบถามดูนะครับไอ้นะฮะอ่าก็ตรงนี้เป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะฮะง่ายๆโอเคเรากลับเข้ามาที่นี่กันใหม่นะครับอ่าถ้าสมมติว่าประเมินความเสี่ยงเสร็จแล้วเอ๊ะรู้สึกว่าอาการมันเข้าข่ายนะครับอาการมันเข้าข่ายนะผมแนะนำว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลเลยนะครับทีนี้เราก็อยากหาโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านเราหรือบริเวณที่เราพักอาศัยอยู่นะครับเราก็กดมานะครับที่โรงพยาบาลนะฮะก็จะ list ออกมาเลยนะครับไอ้นะฮะ ของผมเนี่ยก็จะใกล้โรงพยาบาลชลบุรีนะฮะในนี้เนี่ยเรากดเข้าไปที่ชื่อโรงพยาบาลนะฮะก็จะมีทั้งราคานะครับมีทั้งรับเกณฑ์นะฮะเกณฑ์แบบไหนบ้างนะอย่างโรงพยาบาลชลบุรีเนี่ยรับเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะครับถ้าสมมติว่าคนที่แบบมั่วซั่วนะครับเข้ามาไม่มีเอ่อไม่มีอาการอะไรที่แบบว่าป่วยเป็นโควิดเลยนะฮะอย่างตอนนี้เราจะเห็นอาการต่างๆจากแบบประเมินความเสี่ยงอะไรพวกนี้เขาก็จะคิด สามพัน บาทนะครับแต่ถ้าเราทำแบบประเมินแล้วเนี่ยแบบประเมินแนะนำว่าควรไปตรวจกับแพทย์นะครับก็ไม่เสียตังค์นะครับเข้ามาตรงนั้นคือมันเป็นเข้าเกณฑ์แน่นอนนะฮะเราก็สามารถกดเข้ามาดูแล้วก็ดูแผนที่โรงพยาบาลเบอร์ติดต่ออะไรพวกนี้นะฮะจากตรงนี้เข้ามาได้เลยนะครับ อ่าโปรสู้โควิดนะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกสิ่งที่จะมาสนับสนุนให้ชีวิตช่วงนี้เรา ดีขึ้นนะครับว่าเขามีอะไรมาช่วยเหลือกันบ้างนะฮะก็จะมีพวกของกรมต่างๆนะฮะการการเรียนอะไรพวกนี้ธนาคารนะฮะก็ลองกดเข้าไปดูเอานะครับ อ่าสายด่วนตรงนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่ามันมีหลายเบอร์นะฮะหลายองค์กรนะฮะที่จะเกี่ยวเนื่องกับ สถานการณ์ช่วงนี้นะครับ ก็นี่นะฮะเบอร์สายด่วนต่างๆ เราก็สามารถกดเข้าไป ลองโทร ปรึกษา นะครับได้นะฮะให้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะฮะอ่านะฮะ ไทยรู้สู้โควิดก็จะเป็นเพจนะครับเพจที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะก็ลองไป ใช้บริการกันดูนะฮะแอปตัวนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นแอปที่ทำออกมาได้ดีเลยนะฮะก็ ครบจบในแอปเดียวเลยนะครับแอปอื่นๆที่เคยแนะนำไปก่อนหน้านะฮะก็อาจจะลบทิ้งก็ได้นะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นแอปของเมืองนอกนะครับก็จะมีข้อมูลเนี่ยไม่ครอบคลุมเท่ากับแอปนี้หรอกเพราะแอปอันนี้เป็นแอปของคนไทยทำขึ้นมาเองนะครับเพื่อคนไทยนะครับเพราะนั้นก็ตอบโจทย์คนไทยแน่นอนนะฮะก็โอเคครับ ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ